มัลลิกาเล่านาทีถูกวันอยู่บำรุงโทรด่าตอนเป็นนักข่าวไอทีวีบอกเลยว่าแซ่บมาก โซเชียลได้มีการแชร์คลิปขณะที่ทางด้านของดร.มัลลิกา และทางด้านของวันอยู่บำรุง รวมไปถึงเกลือเป็นต่อ ได้มีการไลฟ์สดผ่านแอปพลิเคชัน และร่วมพูดคุยกัน ซึ่งก็มีเรื่องฮาๆมาเล่าให้ฟังค่ะ โดยดร.มัลลิกาได้เล่าย้อนกลับไปเมื่อปีประมาณ 2544 ขณะนั้นดร.มัลลิกาอายุ 20 กว่าๆและตอนนั้นดร.มัลลิกาทำงานเป็นนักข่าวอยู่ที่ ไอทีวี ซึ่งก็ได้เล่าเหตุการณ์หนึ่งค่ะ ที่ถูกทางด้านวันอยู่บำรุงนั้นโทรมาด่าถึงที่ทำงานมัลลิกาเล่าว่าตอนนั้นฉันเป็นนักข่าวอายุ 20 กว่าๆ ฉันก็เป็นนักข่าวที่ห้าวเป้งมาก ฉันก็ไปสัมภาษณ์โต้งอยู่บำรุง หนุ่มอยู่บำรุง ตอนนั้นดวงยังเด็กๆอยู่ แล้วฉันก็เป็นนักข่าวไอทีวี ในสมัยนั้นเธอต้องเข้าใจ นักข่าวไอทีวีต้องเป็น number one ฉันก็รายงานข่าวไปตามตรงเลย ตอนนั้นหนุ่มชายตอนนั้นสมัยนั้นคุณวันก็เป็นตัวจี๊ดอยู่ ส่วนพี่โต้งเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร เขาก็จะเป็นคนที่นุ่มนวล ฉันก็ไปสัมภาษณ์แล้วก็ออกอากาศไปตามปกติ แต่ว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างแรงอยู่นะ พอออกอากาศไป ฉันก็เลยเฉยๆ พอสักพักมันก็มีคนโทรศัพท์มาที่โต๊ะทำงานของฉันเว้ย วันอยู่บำรุงโทรมาหาฉัน คำแรกที่พูดเลยก็คือว่า คุณทำอย่างนี้กับผมได้ยังไง ทำแบบนี้กับผมไม่ให้เกียรติครอบครัวผมเลย และสมัยนั้นมันก็ยังไม่มี speakerphone ฉันก็ทำหน้าเหมือนเฉยๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำหน้าแบบอารมณ์ดี แล้วตอนนั้นเนี่ยวันก็เริ่มด่าฉันเยอะขึ้น เยอะขึ้นเรื่อยๆ ฉันก็ทนไม่ไหว ฉันก็บอกว่าเออทำไมล่ะ กูก็ทำหน้าที่ของกู แล้วฉันก็วางหูใส่วันเลย
วันอยู่บำรุงเหรออะสวัสดีค่ะ ประโยคแรกคือ นี่คุณทำอะไรกับผมเนี่ยฮะคุณทำอย่างนี้กับผมนี่ไง คุณออกอากาศอย่างนี้คุณไม่ให้เกียรติครอบครัวผมเลยลูกผมพ่อผมลูกผมผมรักของผมคุณจะได้ด่ากูซะแบบ ฉันอายุประมาณ20กว่าฉันก็เป็นนักข่าวที่ห้าวเป้งมากแล้ววันหนึ่งฉันก็ไปสัมภาษณ์
อ่า ใช่ใช่
โต้งอยู่บำรุงหนุ่มอยู่บำรุง
อ่าอ่า
ตอนนั้นดวงยังเด็กๆอยู่
ใช่
สองพี่โต้งลงเขตหนึ่งบางบอนแล้วก็พี่หนุ่มก็ลงอีกเขตหนึ่งฉันก็ไปสัมภาษณ์ทั้งโต้งทั้งหนุ่ม
ปี 2544 2544
2544แต่ตอนนั้นฉันอายุ20กว่าอยู่เลยอ่ะ
อ่าฮะ
จากนั้นปุ๊บฉันก็ไปฉันสไตล์นักข่าวไอทีวีเนี่ยพูดแข็งพูดแบบว่า เธอต้องเข้าใจนักข่าวไอทีวีสมัยนู้นคือเราต้องนำมาวันในการนำคือจะไม่เข้าใครออกใครสมัยนู้นอ่ะเราเด็กๆ
อ่า
ว่ากวนโอ้ย
ฉันก็รายงานไปตามตรงเลย ฉันก็รายงานข่าว ต้องหนุ่มชายรายงานข่าวไปตามตรงเลยตึกตักตึกตักจากนั้นปุ๊บพอ
นี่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 
เดี๋ยว
สกู๊ปมันออกอากาศ
ขัดจังหวะนิดนึงติ่งขออนุญาตขัดจังหวะไอ้เกลือมันอาจจะโตไม่ทันคือตอนนั้นเกลือบ้านพี่มีเรื่องข่าวแบบว่ามีเรื่องมีราว
อ่าอ่าอ่
ไม่เรื่องไม่ราว
โอเคแล้วติ่งเชิญ
า
หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย คือตอนนู้นเนี่ยคุณวันนี่เขาตัวจี๊ดอยู่แล้วส่วนพี่โต้งเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารเขาจะน่ารักนุ่มนวลส่วนวันเนี่ยเขาจะเป็นตัวจี๊ดของบ้านเลย
อ่า อ่า
สามหนุ่มสามมุมคนละมุมเลยจากนั้นปุ๊บฉันก็
ฮะ
ไปสัมภาษณ์ฉันแล้วก็จะออกอากาศไปตามปกติของฉันเนี่ยค่อนข้างแรงอะสกู๊ปค่อนข้างแรงตัวตาตัวตา แต่ปุ๊บเว้ยพอออกอากาศไปฉันก็เฉยๆปรากฏว่ามันมีคนโทรศัพท์มาที่โต๊ะทำงานฉันเว้ยแล้วตวงพร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีโทรศัพท์มาเว้ย ปุ๊บตวงพรอัศวิไลเป็นคนรับตวงพรบอก มัลลิกา วันเฉลิมอยู่บำรุงจะคุยด้วย วันอยู่บำรุงคุยด้วยฉันก็นึกว่าจะโทรมาชมกูเว้ยกูก็ไปรับรีบไปแต๊ะแต๊ะแต๊ะไปรับโทรศัพท์กูก็รับโทรศัพท์ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อ่า อ่า อ่า
คือตอนนั้นเขาระดับใหญ่โตมากโทรมาหาฉันฉันก็ต้องใช่ไหมนิดนึงอ่ะแล้ว
อ่า
วันอยู่บำรุงเหรออ่ะสวัสดีค่ะ ประโยคแรกคือ นี่คุณทำอะไรกับผมเนี่ยฮะคุณทำอย่างนี้กับผมได้ยังไง คุณออกอากาศอย่างนี้คุณไม่ให้เกียรติครอบครัวผมเลยลูก พ่อผมลูกผมผมรักของผมคุณจะได้ด่ากูซะแบบ กู มันด่ากูจากนั้นปุ๊บ แล้วอีกอ่ะไอ้กูก็ตอนนั้นมันไม่มี speakerphone เนี่ยสมัยก่อนไม่มีมันเปิดได้ไปใครไม่ได้กูก็ฟังของกูคนเดียว
โทรศัพท์บ้าน ติง มันโทรศัพท์บ้าน
มี สายโทรศัพท์แบบเนี้ย ฮะ โทรศัพท์บ้านอ่ะ แล้วกูก็ทำเป็นยิ้มอ่ะอ๋อละคะ กู
ติง
ก็ทำเป็นยิ้มอ๋อค่ะ
ยังกันในละคร
ได้ เสร็จปุ๊บมันก็ด่ากูไปเรื่อยๆแล้วกูก็
เออ
แล้วเราก็โมโหใช่ไหมมึงเริ่มด่าเยอะแล้วกูก็เลยโมโหว่า เฮ้ยเว้ย กูมาทำหน้าที่ของกูทำไมอ่ะ
ใช่ แล้ว ไอ้ติ่งมันก็วางสาย
กูด่า กูก็วางสายใส่แม่ง
อุ้ยโกรธเลยดิโกรธเลยดิพี่หนุ่มโกรธ
มัน พี่
ก็ด่า
ไอ้เกลือ
เลยดิ
มันด่าฉันทำไมเนี่ยอ้าว
ไอ้เกลือไอ้เกลือ
เนี่ยจะด่าเนี่ยแบบนี้เลย
พี่ด่าไอ้ติ่งประมาณ3 นาทีไอ้ติ่งด่าไอ้ติ่งด่าคือ 30 วิแล้วไม่วางสายเลย
ด่ากูไม่จะ กูวาง
เฮ้ยดูกันพี่หนุ่ม
ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ